ครับแม่ป้าครับ
เก็บกาเข้าแล้วล่ะ
โอ้ยหลานมีแนวมาเซอร์ไพรส์แม่ป้าแม่ของคุณปีใหม่รับตารับตาก่อน
อุ้ยรับตาเตี้ย
เออ
โอ้
คุณปีใหม่เนี่ยมาเซอร์ไพรส์แม่ป้าขอคอยมื่นตาเด้อ
เตี้ยเตี้ยเตี้ย
เออเอานี่บ่ใหม่คุณปีใหม่ขอให้มื่นตาขึ้นน้อยเบิ่งเอา
เออ โอ้โอ้ขอบคุณครับหลายๆครับ ว้ายไม่หนังล่ะนี่
ให้เบิ่งเอาต้องคุณปีใหม่ดิน
โอ้ หามึงเอ้ยป้าไทยตัวนี้ว่ามันอีหยังกูเลยว่ามันของกินได้มันเผ็ดก็สิตายนี่มึงเอามาหยังเนี่ยจังเสียกินบ่ได้ดอก
เอาอีกละอุ้ยตาย เอารับตาไหมรับตาไหมกันน่ะ
โอ้ยฮะ
เอาไปป้าคือให้แต่ไปป้ารับตาไหมเด้อรับตาไหม
มีอีกเตี่ย
เอาคอยมื่นตาได้เมื่อมาเออเอาเนี่ยเอาคอยมื่นตาขึ้นคอยเปิดคอยแกะเด้อเอามื่นตามื่นตา
เอาแต่เอาเอาเอา เออเออจังสี่ใครเนี่ยมันหยังน้อไปเนาะ
ไม่รู้เลยครับคอยเบิ่งเอาเด้อ
มันหยังน้อไปเนาะมันใจดีแต่ว่า
ไม่รู้หรอกครับ
มันมันในบักขามติปะเนี่ย
โอ้เนาะ
โอ้โอ้กองเขียวจังสี่ใครเนี่ยโอ้ขอบคุณหลายๆเด้อ
โอ้เตี้ย ครับผมไม่ป้าอยู่ดีมีแห้งเด้อพ่อไหนปีใหม่รันก็ได้อยู่ดีแห้งเราฟังเก็บเลยของไข่ใหญ่มีเด้อ
เออ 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 เอออยู่ดีมีแห้งเด้อลำลำรวยๆอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงปีใหม่แล้วโชคมันมันโชคดี
อันยืนครับผมครับ สาธุ เอาท่านมีเด้อพี่น้องฝากพี่ท่านมีแหละครับไปก้อนนวัดเนี่ย
เออดีใจขอบคุณหลายๆเด้อ
เออ ครับผม
ครับผม